เบิ่งแน่พี่น้องดอกจูมงามๆเลยปุ่นเบิ่งแน่
อืม
อ้าวที่10 ธันวาคมแหละพี่น้องเห็ดกอก็ยังเกิดเสยอยู่พี่
โอ้ย
แน่
มึงแน่เอาพ่อใหญ่
เอาจูมจีเพิ่นยังมีอยู่พี่น้องนั่น
โอ้ย
แสดงเพิ่นสิเกิดไปเรื่อยๆอยู่เด้นี่
เกิดไปเรื่อย
สวัสดีครับ
ๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีทักทายยามเช้าๆพี่น้องสวัสดีทุกคนทุกท่านทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง
มื้อนี้ก็มาพ้อกับคนส่องป่ากับยายเกดในเสาร์วันที่10 ธันวาคมปีพ.ศ. 2567เนาะจ้า
ก็หายไปมื้อนึงพี่น้องเมื่อวานนี่หายบ่มีคลิปเนาะเมื่อวานเนาะ
จ้าไปส่งของให้พี่ให้น้องจ้า
เพราะว่าเมื่อวานติดภารกิจส่งของให้ FC พี่น้องที่ทักทายก็มาจำพวกเฮ็ดหอยนี่แหละเนาะ
แม่นจ้า
มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง พ้อกันบรรยากาศอากาศหนาวๆเด้อพี่น้องเช้านี้ เข้าป่าหาอยู่หากินคือเก่าล่ะพี่น้องหลักๆมื้อนี้ก็สิหาหยังยายเกด
หาหอยเดื่อหรือว่าหอยเลื่อยจ้าพ่อเฮ็ดก็เก็บไปนำคือเก่าจ้า
พอหยังมันหยังก็เอาทุกอย่างล่ะพี่น้องเป็นวิธีหาอยู่หากินบ้านเฮา ไปลุ้นนำกันพี่น้องบ้านนี้
ไปจ้า
ไปบรรยากาศเป็นตาเฮ็ดบดแตกใหม่แห่งน้อยยายเกด
ไปว่าแต่แท้ขี่รถผ่านมานั่น เขาก็ไม่ปงแก้ว
แม่นอยู่มีสิทธิ์ลุ้นอยู่หยังล่ะยายเกด
เฮ็ดเผิงแดงขาลายเพิ่นลักออกมึงแน่พูน
อุ้ย
พูน
มันตาสีดายแท้บัดนี้
เอาพอดีเป็นเสื้อว่านเสื้อเพิ่น
แดงขาลายลักเกิด เกิดจนโรยพี่น้องจ้าเอ๋ เอาช็อตแหลกแหกหมานพอเฮ็ดกอพี่น้องบัดนี้
จ้ากันแล้ว เฮ้
เอายังเกิดอยู่เด้อพี่น้องเฮ็ดกอก็ได้เพิ่งแน่
ย ดอกเนาะ เสียอย่างเดียวคือพัฒนาแน่เนี่ยขามันสั่น
ลุ้นนำกันพี่น้องพอเฮ็ดก็เอาเฮ็ด พออีกเนาะ
พ่ออีกจ้า
นั่นเบิ่งเด้อพี่น้องเฮ็ดป่านี่วันที่10 ธันวาแหละพี่น้อง
นี่เกิดเสยเนาะ
ยังมีอยู่นั่น พอย่างไฟตำปนอยู่เอา
เอาวังนี้พี่อีกแล้ว
เพอเวอร์อยู่บ้านนี่
โอ้ย
ยังมีอยู่เด้อพี่น้องเป็นบ่หลายก็สิพอได้ปนอยู่เนาะ
ไอ้ปนอยู่จ้า
ดีบ่ดีมันได้ฮอดแกงบ่จัก พออีกบ่
อุ้ยหนึ่งสองตัวที่สามยังกินสี่พุ่น
อู้ สี่ดอกบ่
แม่นจ้า
ดอกยางงามเลยพี่น้องตอนไหนยายเกดสองดอกนี่เบิ่งแน่พี่น้องดอกจูมงามๆเลยปุ่นเบิ่งแน่
อืม
อ้าว ที่10 ธันวาคมแหละพี่น้อง เห็ดกอก็ยังเกิดเสยอยู่พี่
โอ้ย
แน่
มึงแน่ เอาพ่อใหญ่
เอาจูมจีเพิ่นยังมีอยู่พี่น้องนั่น
โอ้ย
แสดงเพิ่นสิเกิดไปเรื่อยๆอยู่เด้นี่
เกิดไปเรื่อยๆ
อยู่พุ่นอีกสองดอกเนาะ
สองจ้าพูดดีพ่อใหญ่
เอ้า อยู่เทิงพุ่นอีก
มึงดีล่ะ
ว่ามันสิได้ปนเอาไปมาสิได้แกงหย่อนเด้นี่พูน
สิได้แกงพุ่นละเนาะ
ดอกงามๆเด้พี่น้อง
กำลังดูดดินขึ้นมึงแน่
กำลังดันดินขึ้นตัวนี้ก็ได้
แม่นจ้ะ
ดินแห้งๆเพิ่นก็เกิดเสยเด้อพี่น้อง แบบว่าดินแห้งแต่หนาดินเนาะ
แม่โอ้ยมึงเนี่ยนี่นี่นี่
แน่นั่นเด้ มึงแน่พี่น้องนี่
มาทางนี้กัน
โอ้ย กำลังดันขึ้น
ออกดีเนาะมึงเนี่ย
นี่สภาพอากาศจังซี่มีสิทธิ์ลุ้นทั้งเฮ็ดบดพุ่นล่ะพี่น้อง
แม่นจ้ะ พูดอีก
โอ้ย นี่เด้
เห็นบ่ล่ะ
มีแต่จุ่มงามบาดนี่
โอ้ย
เอาหาดีๆบ่ พออีกเนาะ
พออีกจ้า
ความอุดมสมบูรณ์ของป่าเฮ็ดเกิดบ่เลือกยามพี่น้อง หมอกลงจัดขนาดเด้อพี่น้องนี่ใบไม้จนเปียก มีสิทธิ์ลุ้นอยู่พี่น้องเฮ็ดบด อย่างงามเนาะ
จ้า
แต่เงินเด้อพี่น้องยังเกิดเสยอยู่อาจสิบ่หลายปานใดแต่ก็สิพอได้ปนได้แกงอยู่เด้พี่น้อง
ปนอยู่
ฮะลุยหอยเดือต่อพี่น้องบัดนี้
ง่ายให้ลุยกับหมาหลดได้นี่
คือหงว่าหมาน
ว่าเห็นมันบ่เลิกเด้พ่อใหญ่นี่
โดนเสียมหรอบ่โอ้ยแม่นความเพิ่นอีหลีพี่น้องเบิ่งแน่
โอ้ยก็แม่นละเนาะ
อุ้ยใส่งามตัวละยายเกด
งาม เบิ่งดีโลดเด้อจ้ะ ใส่เล็กขีบมันก็บ่ถนัดเนาะ
โอ้ เอาหนาเต็มดีแห้ง
นะ
หลุ่นเบิ่งสิมีจักโต
เออนั่นเห็นบ่
แน่
โอ้ยเออสับกันเนาะ
โอ้ยหลายตัวนั้น
นี่
เอาสองแล้ว
สอง สาม
สาม
สี่เอาเท่าอีก
สี่ หลุ่นเบิ่งพี่น้อง ได้สี่ละ
โอ้ยเบิดแล้วโอ้พงเพิ่นบ่ง่าย
แน่
นั่น
เสียงยังสั่นแปลกว่างั้น
บ่แม่น
หนาเต็มดีแต่เด้อนี่
หน้าเต็มดีแฮะ
ถ้านาเพิ่นเขาง่ายเพิ่นเขาไอ้ตามโกนตามพงดินพงใหม่เพิ่นสิอ้วนพี่น้องหนาเต็ม
นี่ถือไปหน่อยหนึ่ง
โดนเสียมบ่
แม่น
FC พี่น้อง บางท่านก็ว่ากินได้อยู่สิเพิ่นว่า
กินแซ่บ
กินได้เด้อพี่น้องลาบก้อยคือหอยทั่วไปนี่ล่ะไปรอลุ้นนำกันต่อพี่น้องบาดนี้ ทักษะในการหาหอยเดื่อก็ตามจากคนส่องป่ากับยายเกด นำเสนอให้รับชมล่ะพี่น้องแต่บางคนบ่เคยหาสิเอา 3-4 หน่วยเอาลาบเดียวนี่ก็เทิงยากเด้อพี่น้องหอยเดื่อนี่ ลักษณะการหาพี่น้องถ้าเจอหูดินจังซี่นี่ลักษณะจังซี่นี่ ก็เอาเสียมแย่ๆเบิ่ง ถ้ามีเหล็กหน่อยๆก็ดีพี่น้องแย่เข้าไป หาลุ้นเบิ่งพี่น้องสิมีบ่ตัวนี้
แม่นเด้นั่น
แม่นได้ยายเกดนี่
แม่น
ได้ยินเสียงอยู่บ่
แม่นได้ยิน
โอ้ยกำลังขุด2 บาทเนาะ มันหักเป็นเงาใหม่มันสิเอาได้บ่บุญ
เดี๋ยว
หากใหม่ลายแห้ง
แม่นแม่น
มันเป็นโพงลับบ้างพี่ต้องขุดลัดพี่ดัง
เห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่ยายเกด
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ใส่ละ
นี่เด้
โอ้นั่น
โอ้ยคือสิบ่ย่างดอกพ่อใหญ่
ตุย
ตุยเบิด
ตาสิได้ เบิ่งเบิ่งนั่นเสือมีโต
คือว่าบ่มี
ตาสิได้เนาะ
กระแตโกนกระแตอยู่
ถ้ากระแตอยู่นี่บ่ยั่ง
แม่นอยู่ไส
หลองรอยน้ำลายเพิ่นเต็มเลยเนาะ
เต็มเลย
ไปอยู่ใส่บุญ ลักษณะการหาตามโกนใหม่นี่เพิ่นก็อยู่เด้อพี่น้อง เห็นน้ำลายเพิ่นเต็มอยู่ บางเทื่อเพิ่นก็ไต่หาหม่องอยู่
ตกลงใส่ละบัดนี้
พ่อบ่
ว่ามันเห็นอยู่หน่วยหนึ่ง
โกนใหม่บางหันมากามเพิ่นหาหม่องอยู่บ่มีพี่น้องเพิ่นไต่ซื่อๆตัวนี้อยู่เนาะ
เห็นหน่วยหนึ่งกัน ปุ่นใส่เพิ่น
หนาเต็มนี่แฮงเนาะ
โกนใหญ่แห้งเลย ก็สิอยู่หน่วยเดียว
ขึ้นเทิงก็เป็น แป๊กๆเลยบ่บาดนี้
แม่นจ้า
นานยังสิอยู่หน่วยเดียวโกนบ่ใหญ่ ต้นวังหันเพิ่นบ่มีหม่องอยู่ซื่อๆได้เพิ่นก็เลยบ่อยู่ นาน
สองพี่
หนาเต็มดีแห้ง
อุ้ย
พูน
ได้สามแล้วเด้อจ้า
สามพี่น้องโกนนี่ นี่ล่ะพี่น้องลักษณะการหา แต่เฮาก็ต้องระวังนำ
แม่นจะซองก่อนจะเกียนต้องคอยอันนี้
ต้องสาดแบตสาดไฟเบิ่งดีๆน้ำตอใหม่เน่าน้ำตอใหม่ พูนี่พี่น้องที่เป็นโพงจังซี่นี่ก็มีสิทธิ์มีคือกัน แต่มันสิเอายากแน่ สาดเบิ่งเบิ่ง มันแปลกหินบ่
แปลกหิน
เป็นผืนหินบ่
หักไม้ นั่น
เบิ่งหู้นี่ก่อน เอา แปลกอยู่ได้ยายเกด แปลกอยู่บ่ฮู้ว่าสิ ยังหรือบ่ เป็นหน่วยตุยบ่พี่น้อง ขุดต่อกันข้ามีหลายตัว มีหน่วยเดียวบ่ ทำเลิกอยู่ได้หรอพี่
ทำรถไม่ติดหลายเลย
ในหน่วยเดียววังหัน สาดเบิ้งเบิ้งปูมีแบต เป็นทำเข้าไป นอนหน่วยเดียววังหันอยู่ตื้นๆหนึ่ง พอหูอีกเนาะ
พ่ออีกจ้ะ
ของแถบ่ล่ะ
ของแท้แล้วดังแป๊กแป๊กเลย
ถ้าพอหลุมละ10หลุมละ20สิมานเร็วอยู่พี่น้อง
แมน
แต่ว่ามื้อนี้กำลังพอสูงสุดอยู่4เนาะ
โอ้ยพอตุย
ตุยไปเรียบร้อยแล้ว นั่นเห็นแล้วได้ยาย
เห็นแล้วยัง
ตัวเป็นก็มีอยู่
บุ้ยผล
หนาเบิ่งในพี่น้องหนาเต็มดีแห้งพู เบิดใหญ่ห้อยเดือ
นี่ มือข่อยคือหมานจะไปไงเลี้ยง
สองแล้วเนาะ
สองตัวนี้จ้า นี่
โอ้
เอา
หาโยหากินกันจังสิล่ะพี่น้องบางหลุมกะ
มา
หมานเร็ว เจอหลุมละ20 30นี่หมานเร็วเอาโหลดพี่น้อง เมื่อใดบ่หมานกะหลุมละ2-3ตัว หาไปเรื่อยๆเดี๋ยวกะหมานเนาะ
จ้าแปลกอยู่เนาะ
ฟังเด้อ
เออโอเค
น่ะ
เออผู้หูดีหูเลยเอ้ยแม่นแท้
นี่เนาะ
ยินยินยิน
เอาให้เจ๊เกดลุยต่อพี่น้อง ฮะเจ๊เกดมีแบตสาดเบิ่ง
เอาแบตมากกับแบตบ่ดีเนาะ
<laughs> หยิบมาผิดเนาะ
แม่นจ้ะ
ของผมเจ๊เกดหยิบมาผิดพี่น้องเป็นแบตที่ใส่บ่ได้แล้ว ขุดที่แหลกหูเพิ่นน้อยๆได้ครับเกี่ยงดีแห้ง
โอ้เป็นเกียงมีแล้วเนาะ
รุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องว่าเพิ่นสิตุยหรือว่าสิเป็น
นั่นนั่นเห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วจ้ะนี่
นั่นเด้เห็นแล้วหน่วยหนึง เขาบ่ได้ค่าดำเสียมยายเกดตอนนี้ อ๋อนั่นโตเพิ่น เบิ่งเบิ่งเป็นบ่
เป็นโอ้ยคือเลิกแต่ต้น
ที่เสียงเพิ่นแปลกทางไหนเออนั่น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 อุ้ยเป็นตาลายเด้ยายเกด
พญาเลี่ยม
เป็นตาลายเด้นั่น
อุ้ย
เอาขึ้นมาก่อนตัวนี้
สอง
สองแล้วพี่น้องสองแล้ว
เดี๋ยวตามตัวนี้ออก
คาดว่าเป็นตาลายอยู่ เสียงเพิ่นโขกันปกเปกปกเปก
แม่นแม่นพอหลุดพอหลุด
ถึกมองเพิ่นหลายว่าแม่นห้างไข่ห้างไก่เด้อพี่น้อง
นั่นนั่นเห็นว่านั่นนั่นโอ้ยตัวนี้ก็เป็นตุยแล้วนี่ นี่
ตัวเก่าเพิ่น
แม่นจ้ะ
เฝ้าหูมาโดนเลย
อุ้
นั่นเด้นั่นเด้
ยพยเรียกภาษาแบบนะ
คือหูแห้งแท้ได้ยินสามโขก
พุ่นมั้งแน่พุ่น
อุ้ยเป็นกองกองเลยป่ะเนี่ย
เดี๋ยว
จักสิกองหน่อยกองหลายพี่น้องรุ่นน้ำกันว่าแล้วยังว่า
พุ่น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  พุ่น
ตอนขุดนั่นหูคนน้อยๆแต่ว่าเกี่ยง
เมื่อคอยบักอีกคน
เนาะโอ้ยพุ่นพี่น้องเป็นกองกองอยู่เลย
มาเทศอยู่ทางซ้ายนี่ก็มีอยู่ไดพี่ฟังทางนี่นี่
ฝั่งซ้ายก็ยังมันยังอยู่
เอาตัวนี้ออกมาก่อนจ้า
เอา
นั่น ปญเลียมหมันแล้ว
นั่นอุ้ยหนาเต็มแห้งบาดนี่
สาม
น่ะ คันพ่อใหญ่เหลี่ยมได้พอบ่ธรรมดาเด้
สี่ นั่นหา
หาแล้วพี่น้องหาแล้ว แต่ขุดนี่ก็บ่กล้าเอาเองพี่น้องเพราะว่าบ่มีแบตมานี่
โอ้ยเบิด
แม่นบ่
แม่นนี่
นั่นโอ้ยตุยซ้ำ
ตุยจ่อยตัวนี้
เก่าคนอยู่มาโดนแล้ว เอามันไปหาเนาะ
แม่นแต่เดี๋ยวบางครั้งก็
มันไปหาพี่น้อง
หมันหาแล้ว
หน้าเต็มดีแห่งใด
แม่นจ้ะ
นั่น
นี่
โห
สุดยอดเลย
เฮ้ย ดูน้องกันเรื่อยๆพี่น้องเบิดแล้วบัดนี้
บุ้ยขันเพิ่นบ่ตุยเนาะ
ลักษณะเป็นโกนตามตอใหม่จังซี่มันก็อยู่เด้อพี่น้อง นั่น นั่น พอแล้วยายเกด ว่าโกนจังซี่เพิ่นสิอยู่บ่หลายคือโกนดิน จักหน่วยกะว่า
สอง
สองบ่
แม่นจ้ะ
กล่องบ่เห็นพี่น้องโลกเป็นตาใดบ่ล่ะ
ได้ บ่ได้ต้องได้แล้ว
ใครจะเป็นตอผูเนาะ
แม่นจ้ะ
ใส่สูตรนี่ ใส่สูตรนี่
อย่าตกลงอีกเด้อ
เอา ตุยบ่
บ่ตุย
สวยอยู่
ยังอีก
ยังอีกตัวหนึ่งบ่
แม่นจ้ะ
บ่แม่นหอยหวานหอยเดือคือกันเนาะ
หอยเรือเจ้าเบิ่งยังได้เป็นหอยหวาน
บ่มีแบตสองคือเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะเอาแบตมาให้ปิด เดี๋ยว
คอยไหลขึ้นมา คอยไหลขึ้นมา นั่น <laughs> ตุยบ่
บ่จ้ะ
โอ้ดีอยู่
แต่ว่าในโกนเพิ่นสิอันนี้เนาะ
หน้าเพิ่นบ่เต็มปานใด
ในโกนใหม่เพิ่น
เอาหมานสองพี่น้องในโกน สิบ่คือโพงดินเนาะ
แม่นจ้ะ เพิ่นบ่ได้กินอาหารเพิ่นบ่ได้กินดินคือ พูดลาดกินเนาะ
แย่เบิ่งแปลกแล้วบ่
แปลกแล้ว
น่ะ
นั่น
มันต้องขุดลัด
พูดลาดเอา
ตอนเป็นหากใหม่ต้องขุดลัดฟังทั้งนี้
มองพอดี
ยังขุดลัดปุ๊บถือเลยบ่
กาแม่นเลย
กาว่าเสียงเพิ่นดังอยู่ซื่อนี่ ขุดลัดถืกพอดีเนาะ
ถืกพอดี
เอาตัวหนึ่ง ลุ้นเบิ่งพี่น้องสิมีจักตัว ตัวเดียวบ่
ตัวเดียว สุดแล้วฮูเพิ่น โอ้ย เพิ่นตุยพ่อใหญ่
ไปทางเพิ่นต่ำ
ใครอยู่มาทางเฮาหน่วยหนึ่งอยู่
มาตัวเดียวพี่น้อง แต่ว่าหนาเต็มดีแฮงพุ้น
หนาเต็มเด้อ กูโพงดินนี่
เอ้า ว่าแม่นเบิดพี่น้อง มาแย่ฟังนี่ยังดังอยู่นี่
เห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่
โตเพิ่น
เกือบหนีเนาะ
เกือบหนี
ไหนล่ะ
นี่เด้
คันบ่ไปแย่ฟังนั่นก็เลยหนีเนาะนั่น
แม่น
โอ้ หนาเต็มดีคือหยังนี่
โอ้ย
เดี๋ยวแย่เบิ่งอีกก่อน
แย่เบิ่งอีก
เบิด เตรียมส้นกัน
เตรียมส้นกัน
เบิดแท้บาดนี้
ได้สอง โอ้ย ได้สอง ใส่งามแฮงขนาดเลย
อ้วนดีแฮงเนาะ
จ้า
โอ้ย เป็นกระด่างเนาะ
บ่ทันด่างเด้ หลังเขียว
หลังเขียวเนาะ
แม่นจ้ะ
เฮ็ดรอบวังหันละพี่น้องนี่ ย่างบ่เห็นทุกขอนที่นอนในป่าก็ได้
บ่แล้ว
เป็นขอนใหม่เลยขอน
ปีหน้าออกคักเด้นี่ นี่กำลังออกนี่นี่
เป็นไม้ซี่เพิ่นกำลังเริ่มผุพี่น้อง
กำลังออกเหงาพุ่น สุดขอนแท้ปีหน้า
สุดขอนแท้ เต็มตาเลยเด้นี่
แม่นจ้ะ
จะทำเลยก่อน อ๋อ ว่าตันพอหลุมละ 10 อยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้ แต่ก็มันมาแน่แล้วล่ะ เอ้า เอ้า
เห็นหน่วยหนึ่ง
หน่วยหนึ่งบ่
แม่นจ้ะ โอ้ย ตุยจ่อย
ตุย
โอ้ย เบิ่ง
เห็นบ่ยายเกด
เห็นประมาณสองสามหน่วยนี่ล่ะ
สามหน่วย เอา ใครอยู่แข้งกล่องเขาได้ ถ้ามีกล่องน้อยๆ สอดเขาเนาะ
แม่น
สิบ่ได้หายากดอกพี่น้อง สอดกล่องน้อยๆ เข้าไป
เข้าไปเลยเนาะ
หม่องใดมีฮูเลยนี่ สามหน่วยละ
สามหน่วย
จกเอา
จีจกแล้วเอากล่องออกมาก่อน
บ่มีหยังดอกนะ ถ้ามีเห็นแหละ กล่องแจ่มปานนี้ กล่องสาดเบิ่งแล้วปลอดภัย
นั่น สอง ปาดหนาเพิ่น
หนาเต็มแฮงเนาะ บางคนว่าอยู่นำโกนไม้ นาโกนบ่แม่น เป็นนำหม่องคือกัน
สี่
นั่น อุ้ย
ปาด
อุ้ย มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ พี่น้อง เอาง่ายกว่าโกนดินบาดนี้
เบิด
เบิดเนาะ เบิ่งแหน่ อุ้ย ใส่แหม พูดหนาเต็มจุลูจิลีเลยพี่น้อง
ใส่อุบาท
โซ่นี่แหละคักแฮงนี่ เบิ่งแหน่ อุ้ย โอ้ เบิดใหญ่หอยเดื่อ
เสมอกันเบิดเนาะ ปีกายได้แปด
ปีกายได้แปด ปีนี้ได้ห้า เพิ่นก็สิเข้าอีกอยู่ได้ล่ะล่ะ
แม่นจ้ะ
เอ้า หมานอยู่พี่น้อง เห็นบ่
นี่นี่ ทางบนลงมาหนีแล้วนี่
อุ้ยแขบปานนี้ก็เข้าไปได้เนาะ
คือสิเอาได้บ่นี่
ใส่ละโอ้นั่น
นี่ ใส่บักใหญ่เด้อพ่อใหญ่
ใส่ปักใหญ่มันคือเข้าไปได้
หมูพี่เด้ปากมันโกนพี่
โอ้เขาทั้งพี่
เออ
เขาโพนฟังพี่น้องแล้วตกลงไป
แม่นจ้ะ
อ่ะเปิดปากโกนออกพี่น้อง แคบแห้งเอาพอได้ นั่นเด่นเด่ นั่นปล่อยตกลงเลยก็ได้
ลา <laughs> โอ้ใส่งามตัวละพ่อใหญ่
นั่น อ้วนดีเนาะ
โอ้มือคนเลี้ยวเนาะ <laughs> มาคือมือพ่อใหญ่เหลี่ยมมันได้
เปิดปองบางใหญ่ยังเขาเอาออกบ่ได้อยู่
<laughs> เก่าบ่ได้
เอาตัวหนึ่ง
เดี๋ยว รอเบิ่งอีกกัน
แย่ลงมาอีกเบิ้งทั้งเถื่อมีอีกหลาย มันสิเขาทั้งโกนทั้งผุนพี่น้อง แน่แน่แน่
เสียงแมนบ่
แม่นได้นั่นเสียงแกกๆฮะแย่ลงมา
เออเดี๋ยวค่อยเอาไม้ก่อน
หน้าเดลงมาแล้ว
เอ้ยลงมาแล้วบ่
เออนี่เด
นั่น แต่ว่าแล้วยังอีกกูได้คิดว่า โอ้ยเนาะมือมีเกียรติคือเลี้ยวแท้ เอา มาพ่อใหญ่เหลี่ยม
หอยเพิ่นหน่วยใหญ่แห้งเออ
นี่ โอ้ยหุ่น
ได้แล้วบัดนี้
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
อุ้ยอ้วนแห้งแย่ลงมาไหม เขาท่าแหละพี่น้องบัดนี้เอาลองเบิ่ง
มาแค่เงือเงิน
เสียงคือยังอีกนี่ได้ ยัง เสียมทางไปมาโดนเสียมเนาะ
<laughs>
มีรอยนิดนึง
มักแต่ว่ามันใส่ไงมันแคบเนาะ
สามตัวแหละพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆขนาดเปิดปากหูหมูใหญ่ยังเอาออกยาก
ด
ผู้ หีนาเต็มดีขนาด
เดี๋ยวรอมึงอีกก่อน เบิดเนาะ
เบิดกันยังสิ เออเบิดมันไปสามใส่พูอุ้ยใส่
สองโกนได้แปดแล้วเด้อ
โกนั่นในหาเนาะ
แม่นจ้ะ
ฮะสัญญาณหนาแหลงมาแล้วเด้อพี่น้องพุ่นใบสะแบงโลนเบิดแล้วพุ่น สภาพอากาศมื้อนี้น้อยยายเกต คาดว่าบ่อยู่แหละเฮ็ดบด รุ่นน้ำกันอีกมื้อสองมื้อพี่น้องคาดว่าสิมีอีกรอบอยู่เฮ็ดบด ก่อนสิเบิดฤดูกาลไป อ่ะพี่น้องมาเบิ่งผลงานการเข้าป่าหาอยู่หากินเสาร์วันที่10เด้เนาะ
แม่นจ้า
10 ธันวาคม 2567พี่น้องพากันมาหาหอยเดื่อหลักๆแต่ว่าผลพ่อยได้ได้ฮอดเฮ็ดกอพี่น้องพุ่น
ได้เฮ็ดก็ได้หอนเฮ็ดโบด
เฮ็ดกอก็ได้เฮ็ดบดก็ได้เนาะ
จ้า
เฮ็ดกอก็ยังมีดอกตูมอยู่เด้อพี่น้องนี่เบิ่งแน่10 ธันวาคมแล้วก็ยังมีดอกตูมอยู่ เพิ่นก็เกิดบางหมบางไม้เกิดบ่หลายดอกแต่ก็ร้อยเกิดเรื่อยเนาะ
จ้า
ส่วนหอยเดื่อพี่น้องสุดยอดคือเก่าพี่น้องเสานี่พูน อุ้ยมีแต่ใส่ใหญ่ๆ
ใส่อุบาทอุเบีย <laughs> เบิดใหญ่
<laughs> เบิดใหญ่ของหอยล่ะพี่น้อง FC บางคนบางท่านก็ว่าบ่เคยกินจักเทื่อเพิ่นถามว่ากินได้บ่กินได้พี่น้อง ก็เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาแถบนี้เพิ่นก็สินิยมกินนานี่ล่ะพี่น้องแถบบ้านคนส่องป่า
เอาไปลาบเนาะ
เพิ่น แม่นเอาไปลาบเอาไปก้อย บางคนก็ต้มให้สุกแล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บคือกันพี่น้อง ก็แซ่บในรูปแบบของเพิ่นนั่นล่ะ ฮะเขาท่าอยู่พี่น้องเช้านี่ก็ได้ ก็เป็นอีกวิธีหาอยู่หากินล่ะพี่น้องอีสานบ้านเฮานานี่ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ส่วนเห็ดนี่เป็นผลพลอยได้ดอกเบิดยามเพิ่นล่ะเพิ่นหักหาวซื่อๆได้แกงหม้อบักใหญ่พุ่นล่ะนี่
ได้แกงอยู่เด้อนี่
ขยันเข้าป่าขยันหากับพ่อได้อยู่ได้กินล่ะพี่น้อง เอาไว้ซ้ำนี้ล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้คอยรอลุ้นนำกันมื้ออื่น สำหรับคลิปนี้ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นความหมานนำกันอีกมื้ออื่นพี่น้องพี่น้องสำหรับเช้านี้ไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องคอยรอลุ้นนำกันมื้ออื่น ก็ลุ้นนำกันอีกมื้อต่อไปพี่น้องคาดว่าสภาพอากาศเป็นตาเฮ็ดบดเกิดแห่งน้อยยายเกต
จ้าน้ำหมอกก็ลงแห้งแห้งพี่น้องเทิงหนาว
น้ำหมอกลงยามเช้านี่จนใบไม้เปียกพี่น้องกลางคืนก็หนาวเนาะ
แม่นจ้า
พอสายๆมาเพิ่นก็เป็น ครึมๆคือฝนสิมานี่พี่น้องลักษณะจังสีคาดว่ามีสิทธิ์อยู่พี่น้องเฮ็ดบด แต่เพิ่นสิเกิดหรือบ่ก็รอลุ้นนำกันเรื่อยๆล่ะพี่น้องเราบ่ได้เฮ็ดปีนี้ คันเพิ่นบ่เกิดก็พอกับคนส่องป่ากับยายเกตคือเก่าล่ะพี่น้องในรูปแบบหาอยู่หากินหาหอย
ใส่ตุ่มหาปูหาปลาเนาะ
ครับใส่ตุ่ม หามีหลากหลายอยู่เนาะ
จ้า
ก็คอยรอลุ้นรอติดตาม พี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ละพี่น้องกลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้อยู่ดีไม่แห้งพอกันไหมพี่น้องมื้ออื่นขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ